สวัสดีค่ะ ชื่อเล้งค่ะ เล้งทำธุรกิจรังนกแท้ 100% จากธรรมชาติเลยนะคะ แบรนด์ของเราเนี่ยชื่อว่าไท่หลินรังนกค่ะ เป้าหมายของเรานะคะ จริงๆแล้วอ่ะเราอยากจะส่งมอบรังนกที่มีคุณภาพจริงๆ ที่เป็นรังนกแท้จริงๆ คนไทยอะค่ะไม่ค่อยทราบว่ารังนกอะมันแตกต่างกันยังไงบ้าง มีแบบไหนที่มันใช่ของแท้จริงหรือเปล่าอะไรเงี้ย คือเล้งอยากจะส่งเป็นผู้ที่แบบว่าเป็นสัญลักษณ์แห่งการที่บอกกับคุณว่าถ้าคุณซื้อผลิตภัณฑ์ของเรา มันคือของแท้แน่นอน คุณไม่ต้องกลัวเลย ตอนช่วงก่อนโควิดอะค่ะ ลูกค้าของเล้งอะค่ะจะเป็นลูกค้าที่เป็นชาวจีน เป็นตัวแทนคนจีนทั้งหลายเลยที่เขาเข้ามาซื้อกับเรา แล้วเขาก็เอาไปส่งขายต่อที่ประเทศจีนใช่ไหมคะ ตอนนี้เนี่ยพอเข้าช่วงโควิดปุ๊บอะค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างชะงักไปหมดเลยกับตรงนี้ แต่เล้งโชคดีมากเลยที่ของเล้งอะค่ะไม่ได้มีแค่คนจีนที่เป็นตัวแทนเท่านั้น เล้งมีคนไทยที่เป็นลูกค้าเราอะมาตลอดเวลา ครึ่งๆเลยแหละที่เป็นลูกค้าของเรา แล้วแต่ละท่านนะคะ ซื้อก็คือคนละประมาณ 1 กิโล 1 กิโลทุกๆครั้งที่สั่งเข้ามานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเล้งอะพอไปได้กับช่วงเวลานี้ คือจะบอกว่าความเสี่ยงของเราเรียกว่า มีอยู่ที่จีนครึ่งหนึ่งแล้วก็ยังมีที่คนไทยก็ยังโชคดีที่มีคนไทยที่ช่วยกันสนับสนุนอุดหนุนเราอยู่ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆใน BNI ค่ะ เพื่อนๆใน BNI เป็นคนที่ส่งมอบลูกค้าใหม่ๆให้กับเราค่ะ เล้งอ่ะเข้ามาใน BNI เพราะว่าเล้งรู้สึกว่าลูกค้าเดิมประจำที่มีอยู่เนี่ยค่ะ มีดีอยู่แล้ว แต่เพียงแต่ว่าปริมาณยังไม่เพียงพอกับเป้าหมายที่เล้งตั้งเอาไว้ BNI คือเครื่องมืออันหนึ่งที่เล้งสามารถขยายธุรกิจแล้วก็สร้างลูกค้าใหม่ๆได้ เล้งก็เลยตัดสินใจที่เข้ามาที่ BNI แล้วเล้งก็ได้สิ่งนั้น เล้งได้มิตรภาพจากเพื่อนๆ ได้ความรักที่เพื่อนๆส่งให้ และความรักสิ่งนั้นแหละที่มันส่งมอบมาถึงธุรกิจของเรา เล้งได้ธุรกิจเพิ่มเติม เพื่อนคนนึงหาลูกค้ามาให้เล้งซื้อมา1กิโลเงี้ยค่ะ โอ้ดีใจมากค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นก็มีการซื้ออย่างต่อเนื่อง อย่างเพื่อนๆใน BNI ก็มีการซื้อรังนกขวดของเล้งอย่างนี้ ซื้อกันเป็นทุกเดือนทุกเดือนอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าเขารักในสุขภาพของเขา และอีกอย่างหนึ่งเขาเชื่อในคุณภาพของเราค่ะ พอเล้งเข้ามาใน Legend นะคะ สิ่งอันนึงที่เล้งได้เนี่ยคือพื้นที่แห่งการแสดงออกตัวตนของเราได้เต็มที่ค่ะ เพื่อนๆทุกคนไม่ได้แบบว่าซีเรียสจนเกินไป ไม่แบบว่าบังคับเรามากจนกระทั่งเรารู้สึกว่าโอ้เครียดจังเลยอะไรเงี้ยรู้สึกว่าสนุกสนานมากกับการที่เข้ามาอยู่ใน BNI ในกลุ่ม Legend นี้นะคะกับอันนึงที่ได้เป็นเพราะว่าเขามีมิตรภาพให้กับเรา เขามีความรักมีความจริงใจและเขาอยากจะช่วยเราจริงๆในนั้น คือสิ่งที่เราได้ก็เลย ได้ความสนุกได้ความเป็นอิสระให้กับตัวเอง แล้วก็สัมผัสได้ถึงความรักที่เพื่อนๆให้กันมาค่ะมันไม่มีอะไรเลยที่แบบว่าอยากจะมาเอาจากเราอะค่ะ มีแต่เราอะทำยังไงเราถึงจะให้เขาได้บ้างแล้วเขาก็อยากจะให้อะไรเราได้บ้างอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยรู้สึกสัมผัสได้ถึงพลังงานที่ ให้กันและกันนะคะ